ครับหมดเวลาของพลเอกประยุทธ์แล้ว ไม่ต้องมาคิดเรื่องนิรโทษกรรมเพราะผมไม่ได้สนใจ พลเอกประยุทธ์กันในเรื่องนี้ วันนี้มาเรื่องชาติบ้านเมืองพลเอกประยุทธ์ออกไปโดยไม่ต้องนิรโทษกรรมไม่ต้องมาปรองดองอะไรทั้งนั้น
ว่าเราจำเป็นต้องเร่งรัดในการดำเนินการในหลายๆกิจกรรมของเรานะในช่วง1ปี นะที่ยังเหลืออยู่ในรัฐบาลปัจจุบันนะครับ
ทางออกของเกมนี้มีไหม ผมเรียนย้ำอีกครั้งมี จริงๆเนี่ยนะถ้าท่านมีเวลาว่างนะหุ้นส่วนนะลองไปย้อนดูคลิปผมอธิบายทุกอย่างไปหมดละ ท่านลองเรียงลำดับ1 2 3 4 5อย่างมีสตินะไม่ใช่ฟังผ่านๆนะเรียงลำดับ1 2 3 4 5ท่านก็จะรู้ทันที นะครับว่าทางออกมันอยู่ที่ไหน ตอนนี้จังหวะมันควรจะมีหรือยังมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว timing ของมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่1 กรกฎาคมเมื่อไหร่ไปเริ่มต้นภูเก็ตเมื่อนั้นน่ะเริ่มนับหนึ่งการเจ๊งเลย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของ การส่งสัญญาณจะยุบสภาหรือไม่ นะครับเพราะพลเอกประยุทธ์บอกว่าเหลือเวลาอีก1ปี นะครับก็จะครบวาระแล้ว นะครับขณะเดียวกันม็อบต่างๆของจตุพรพรหมพันธ์ก็เดินทางไปเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์พร้อมคณะรัฐมนตรีนั้นลาออกแล้วก็จะไปเรียกร้องต่อสสฝ่ายค้าน ให้ทำการลาออกทั้งหมด ในขณะที่พี่นกเขานะก็มีการเคลื่อนไหวไปแถลงข่าวหน้าทำเนียบรัฐบาลนะเป็นกลุ่มคปค.เดิมนะครับเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกเช่นกัน
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมเองจตุพรเนี่ยก็พยายามที่เชื่อมโยงและคุยกันหาทาง ลงให้เขา นะครับคือข้อเท็จจริงที่คุยกันมาตลอดก็คือว่าเป้าหมายของคุณจตุพรเนี่ยเคยคุยกันไว้ว่านะจะเรียกร้องนะครับให้รัฐบาลได้ดูเรื่องของความ ปรองดองโดยเฉพาะเรื่องของพรบนิรโทษกรรม นะครับแต่ว่าก็อยู่ในขอบข่ายที่เคยศึกษามาแล้วสมัยท่านดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์หรือหลายๆท่านนะครับได้ศึกษาไว้ แต่พอมาช่วงหลังมาเกิดโควิดนะครับการพูดคุยในเรื่องนี้ในกลุ่มของท่านอดุลเขียวบริบูรณ์กลุ่มคุณสุริยะสายกตักศิลาซึ่งผมเองมีการพูดคุยกับกลุ่มนี้มาหลายๆครั้ง นะครับมันมาจุดที่ห่างเหินก็คือช่วงวิกฤตโควิดไม่ได้คุยกันไม่ได้นัดประชุมกัน ก็คิดว่า ผมยังมั่นใจในส่วนตัวลึกๆในฐานะที่เป็นเพื่อนคบกันมา 30-40 ปีนะ ว่าจตุพรเองเป้าหมายเองเนี่ยเขา อาจจะมีความ น้อยเนื้อต่ำใจอะไรหรืออย่างหรือเปล่าว่าขาดการพูดคุยหรือการประชุมกันให้มันต่อเนื่อง ในกับซีกของรัฐบาล นะครับแต่ผมก็ยังคิดว่าน่าจะหาทางช่องทางพูดคุยได้ ผมเองก็ถ้าไม่ติดวิกฤตโควิดป่านนี้ความคืบหน้าในการพูดคุยก็น่าจะเดินหน้าไปได้ ในระดับหนึ่งแล้ว ก็เลยคิดว่าเดาใจเพื่อนถูกว่าเป้าหมายของจตุพรนั้นนะครับไม่ได้เป้าหมายที่จะ ล้มท่านนายกเพราะจตุพรเองก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าการที่จตุพรบอกว่าใครก็ได้ที่ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ ซึ่งมันเป็นคำพูดใครก็พูดได้นะครับแต่ถามว่า ถ้าเกิดได้คนที่ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์แล้วคนที่เลวร้ายกว่าพลเอกประยุทธ์แล้วมาทำให้บ้านเมืองเสียหายมากกว่าพลเสียหายมากขึ้นเนี่ยมากขึ้นนะเกินเยียวยาเนี่ยจตุพรรับผิดชอบได้ไหมก็รับผิดชอบไม่ได้ ก็คือมันสรุปว่าไม่รู้ใครไง เพราะว่าการที่เราคิดว่าใครจะมาบริหารบ้านเมืองนั้นเราต้องดูว่านะครับคนที่มาทำงานแล้วเนี่ยทำงานเดินหน้าไปได้ โดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่มีอะไรเสียหายนะครับแล้วก็ยังทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพบริหารบ้านเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพ
บอกว่าผมยังสนใจเรื่องการปรองดองการนิรโทษกรรม ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจมานั้น ได้ชวนทุกฝ่ายเข้ามาคุยสร้างความปรองดอง คุยครั้งใดจบลงก็เก็บใส่ลิ้นชักเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหมดเวลาของพลเอกประยุทธ์แล้ว ไม่ต้องมาคิดเรื่องนิรโทษกรรมเพราะผมไม่ได้สนใจ พลเอกประยุทธ์กันในเรื่องนี้ วันนี้มาเรื่องชาติบ้านเมืองพลเอกประยุทธ์ออกไปโดยไม่ต้องนิรโทษกรรมไม่ต้องมาปรองดองอะไรทั้งนั้น เพราะที่ผ่านมาหลอกไปคุย นะครับตั้งคณะกรรมการก็หลอกไปหลอกมาไม่เคยทำได้จริงแม้แต่เพียงครั้งเดียว
หลอก3 ครั้งแล้ว
ดังนั้นเนี่ยนะครับที่มาวันนี้ไม่มีเรื่องนิรโทษกรรม ไม่มีเรื่องการปรองดองเท่านั้นแต่เป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์ไม่สามารถนะครับที่จะปกครองชาติบ้านเมืองได้ครั้งที่แล้วเราอธิบายถึงความบกพร่อง การไม่รักษาสัจจะสัญญาแต่วันนี้เนี่ยครับเป็นการเรื่องการเอื้อทุนผูกขาด ซึ่งเนี่ยนะครับเป็นการปล้นชาติอย่างไม่ควรน่าจะที่จะให้อภัย
รัฐกับนายทุน ร่วมกันผูกขาดทุกสิ่งทุกอย่างของประเทศนี้แล้วกันประชาชนออกไป ฉะนั้นถ้าประชาชนทุกคนไม่ก้าวออกมาไม่ลุกขึ้นมาร่วมกันสร้างชาติ เราก็จะอยู่ในสภาวะแบบนี้ณวันนี้เราไม่ได้ ผมคิดว่า10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยอยู่ในระบอบประชาธิปไตยเลย เราอยู่ในระบอบของ ทักษิณ พอเราแก้ปัญหาระบอบทักษิณไปได้เราก็คิดว่าน่าจะเจอของที่ดีสิ่งที่ดีกว่า แต่วันนี้เรามาเจอระบอบ ของพวกบ้านสุวรรณโอชะ มันยังไม่เคยมีประชาธิปไตยเลย
ได้มีการหารือผมก็เป็นห่วงกังวลเกี่ยวเรื่องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน ว่าทำยังไงจะทำให้ หลุดพ้นจากความยากจนให้ได้โดยเร็วที่สุดผมก็ได้สั่งการมอบนโยบายไปแล้ว ว่าเราจำเป็นต้องเร่งรัดในการดำเนินการในหลายๆกิจกรรมของเราในช่วง1ปีนะที่ยังเหลืออยู่ในรัฐบาลปัจจุบันนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะทำอะไรที่มันจะเกิดผลสำเร็จส่งต่อไปในวันข้างหน้ากับรัฐบาลต่อๆไปนะครับทั้งนี้ก็เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติของเรา ตามแผนงาน
ข้อเรียกร้อง ของทั้งสองกลุ่มนะครับก็คงทำให้เห็นชัดเจนว่า ข้ออ้าง <coughs> ที่ส่งผลทำให้ รัฐบาลนะครับเรียกร้องให้มีการลาออกพลเอกประยุทธ์มีการลาออกนั้นเกิดจากการปฏิรูปที่ไม่สำเร็จนะครับทั้งสองกลุ่มเรียกร้องเหมือนกัน คือเรียกร้องให้มีคนนอก นะครับหรือรัฐบาลกลางเข้ามาบริหารจัดการประเทศ นะครับพี่นกเขาก็มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่มีความจำเป็นจะต้องมี การเป็นการเปลี่ยนม้ากลางศึกสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้เลยสามารถมอบให้หมอดำเนินการได้ นะครับในเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด -19 เพราะพลเอกประยุทธ์ <coughs> นั้นล้มเหลวนะครับในการแก้ปัญหาสถานการณ์โควิด -19 ส่วนฝั่งของจตุพรพรหมพันธ์ก็เรียกร้องเหมือนกันเรียกร้องให้มีคนกลางเข้ามาบริหารประเทศหรือคนนอกนะครับนอกบัญชีรายชื่อนะครับ เข้ามาบริหารเช่นกัน นะครับลักษณะเดียวกันความคิดตรงกันหลักคิดตรงกันนะครับที่มีการเดินเกมขณะนี้ นะครับก็เรียกร้องลักษณะเดียวกันและยืนยันว่าไม่ใช่ต้องการให้มีการนิรโทษกรรมอย่างที่แลมโบ้นะครับมีการกล่าวอ้างในการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน คงเห็นสายตาของพลเอกประยุทธ์ นะครับลุงตู่เนี่ยก็คงจะลำบากสายตาคราวนี้ออกมาแบบอ้อนๆนะครับบอกว่า ขอให้กำลังใจเขาบ้างนะครับแล้วก็ สายตาคราวนี้เหมือนจะมีน้ำตาคลอมาด้วยนะครับก็มีเวลาไม่มากเหลือเวลาอีก1ปี นะครับที่จะบริหารจัดการประเทศจะพยายามทำให้ดีที่สุดทำเพื่อประชาชนนะครับ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะอะไร นะครับถ้าดูในเชิงปรากฏการณ์ก็มีการเรียกร้องให้มีการลาออกนะกลุ่มพรรคสีส้มกลุ่มเยาวชนปลดแอก นะก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะที่โดนดำเนินการไปแล้วนะตามกฎหมายในส่วนของจตุพร ก็เป็นกลุ่มใหม่ขึ้นมานะครับที่มีการเคลื่อนไหวพี่นกเขาก็เป็นอีกกลุ่มใหม่คปท.ที่เคยเข้าร่วมกับกปปส.เคยเข้าร่วมกับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย จตุพรมากันหลากสีเลย นะครับทุกพวกทุกเหล่าทุกฝ่ายกำลังมานะครับเขาประกาศบอกว่าแม่น้ำร้อยสาย นะครับจะลุมเล่นงานพลเอกประยุทธ์ สิ่งนี้ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ทั้งหมดแล้วนะ ทุกพวกทุกเหล่าทุกสีทุกพรรคจะรวมกันเป็นหนึ่ง นะครับและที่สำคัญก็คือจะมาเล่นงานพลเอกประยุทธ์คนเดียว นะครับแปลกใจไหมที่ผมเห็นความรู้สึกของพลเอกประยุทธ์ตอนนี้ผมไม่แปลกใจ ผมเข้าใจ นะครับตอนนี้ในวันเดียวกันที่มีการแถลงข่าวก็มีการอนุมัติ จ้างงานแรงงานจำนวน 10,000 คน นะครับใช้งบประมาณกว่า 2,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับในการจ้างงานเป็นกระบวนการที่เรียกว่าเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ผมเคยอธิบายในเฟสแรกไปแล้วต้องมีการจ้างงานให้คนกลับไปทำงานคนจากกรุงเทพกลับไปยังบ้าน มีการจ้างงานให้มากขึ้น นะครับซึ่งตอนนี้เขาก็ทำแล้วล่ะนะครับเรื่องของภูเก็ตล่าสุดนะครับก็หลังจากที่สบส.ได้มีมติเรียบร้อยว่าจะเปิดภูเก็ตในวันที่1กรกฎาคม นะครับ1 มิถุนายน1กรกฎาคมนะครับต่อมานะครับก็นำเข้าสู่คำตรีก็รับทราบเสร็จก็ปรากฏว่าแทนที่ว่าจะเปิดเลยก็เด้งไปที่สบคอีกรอบหนึ่งบอกว่าจะขอพิจารณาก่อนโอเคอันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณาแต่ผมเรียนว่าการเปิดในระหว่างนี้มันยังไม่ประสบความสำเร็จอย่าไปเห็นช้างขี้และขี้ตามช้างไปดูตัวอย่างสหรัฐอเมริกาไม่ได้นะครับเราไม่ได้เป็นเจ้าของวัคซีน นะครับและมันต้องใช้เวลาเพราะสหรัฐอเมริกากับจีนกำลังทำสงครามไวรัสกันอย่างหนักหน่วงนะครับเราเป็นแค่หญ้าแพรกไปเล่นเกมนี้ก็เท่ากับเร่งปฏิกิริยาล้มรัฐบาลตัวเองนะฮะนั่นแนววอนหาเรื่อง นะครับทำไมสถานการณ์เป็นแบบนี้นะครับก็เล่าหุ้นส่วนนะหลักมันมี นะครับหลักเพราะอะไรเพราะพลเอกประยุทธ์นำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปหลักนี้เรียกว่าล่อเร่งล้มเป็นหลักการต่อต้านการรัฐประหารตอนนั้นผมพูดใหม่ๆด่าผมละงมเลยโอ๊ยไม่ ต้องการจะต่อต้านใช่ไหมไม่อยากให้มีการเลือกตั้งใช่ไหม เป็นไง ล่อเร่งล้มล่อพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเข้าสู่การเลือกตั้งเร่งจัดคนอยากเลือกตั้งเข้ามาล้มตอนนี้มากันทุกสีเลย นะครับตัวละครตัวสุดท้ายก็โผล่ขึ้นมาก็เรียกร้องให้มีการล้มพลเอกประยุทธ์บอกว่าจะมาบริหารประเทศเองเห็นไหมอย่างที่ผมเรียนไว้ไหมฟุกขนาดเลย ทางออกของเกมนี้มีไหม ผมเรียนย้ำอีกครั้งมี จริงๆเนี่ยนะถ้าท่านมีเวลาว่างนะหุ้นส่วนนะลองไปย้อนดูคลิปผมอธิบายทุกอย่างไปหมดละ ท่านลองเรียงลำดับ1 2 3 4 5อย่างมีสตินะไม่ใช่ฟังผ่านๆนะเรียงลำดับ1 2 3 4 5ท่านก็จะรู้ทันที นะครับว่าทางออกมันอยู่ที่ไหน ตอนนี้จังหวะมันควรจะมีหรือยังมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว timing ของมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่1 กรกฎาคมเมื่อไหร่ไปเริ่มต้นภูเก็ตเมื่อนั้นน่ะเริ่มนับหนึ่งการเจ๊งเลย นะครับแต่ในทางกลับกันในดีย่อมมีเสียในเสียย่อมมีดีในวิกฤตย่อมมีโอกาสในโอกาสจะซ่อนวิกฤตอยู่เสมอนั่นหมายความว่าเราต้องแยกให้ออกเชิงสังเคราะห์ ว่าอันไหนวิกฤต อันไหนโอกาสอันไหนดีอันไหนเสีย ทั้งธุรกิจสังคมและการเมืองใช้หลักการเดียวกันหลักคิดเดียวกัน นะครับวิธีการทำอย่างไร นะครับ ผมเรียนไว้นะครับในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 หมวด 1 หมวด 2 เป็นหมวดพระมหากษัตริย์มิได้เขียนโดยมีชัยฤชุพันธ์ นะครับ ได้มีการแก้ไขโดยใช้อำนาจของ คณะรัฐประหารทำการแก้ไขภายหลังหลังจากที่มีการลงประชามติ นะครับ ปิยบุตรเข้าใจ นะครับว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นคนเขียนความจริงไม่ใช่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  นะครับท่านไม่ได้เป็นคนเขียน นะครับคนที่นำไปมอบเนี่ย นะครับเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องพลเอกประยุทธ์ก็ได้รับโดยตรงคุณมีชัยก็ได้รับโดยตรง เขารู้อยู่แล้วเขาคุยกันไว้ก่อนแล้วบอกว่าสักวันหนึ่งจะมีวันนี้ สักวันหนึ่งจะมีวันนี้ วีรบุรุษจะกลายเป็นทรราชมิกสัญญีจะเกิดขึ้นทุกพวกทุกเหล่าทุกฝ่ายทุกพรรคจะรวมกันเป็นหนึ่ง แผ่นดินจะลุกเป็นไฟหนัก กว่าการเผากรุงเทพมหานคร สิ่งเหล่านี้ถ้าปล่อยไปมันเกิดแน่ จึงคิดการเตรียมทางออกไว้ล่วงหน้า ตั้งแต่8 ปีที่แล้วไม่ใช่7 ปีที่พลเอกประยุทธ์บริหาร8 ปีที่แล้ว ก่อนที่จะมีรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2560 อีกเขาคิดไปแล้วมันจะต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แน่ๆเลย เพราะวาทกรรมยึดแล้วต้องเป็นเอง จำได้ไหมฮะยึดแล้วต้องเป็นเอง มันเป็นได้มันจะปฏิรูปไม่ได้ ปลายทางของมันทุกพวกทุกเหล่าทุกพรรคมันจะรวมกันแห่ไล่ตอนนี้เห็นชัดขึ้นหรือยังเมื่อไหร่ก็ตามโควิด -19 หยุดเมื่อนั้นน่ะ ลำบาก เพราะมากันทุกสีเลย นะครับตอนนี้มาตรการป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูในยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยแก้ปัญหาได้ไหมแก้ได้ ถ้าไม่มียุทธการนี้เรียบร้อยโรงเรียนจีน ไปตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 ละ ไม่ต้องมา 62 61 ก็เรียบร้องเรียนจีนละเอาไม่อยู่ละ คณะรัฐมนตรีติดโควิดกันหมดเป็นอย่างที่หมอบอก 400,000 คนเป็นอย่างต่ำเฉพาะเฟสแรกอันนี้ไม่เหลือละ นะครับคราวนี้เดินเกมมาขนาดนี้ก่อนหน้านั้นจะแพ้เลือกตั้งในซ้ำไปก็มีเกมพลิกทำให้ชนะการเลือกตั้งทุกคนงงๆบอกว่าโอ้ยพลเอกประยุทธ์โกงโน่นนี่นั่นโกงที่ไหนไม่ได้โกงไม่มีกลยุทธ์ในการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้โกงผมฟันธงนะไม่ได้โกง ถ้าโกงป่านนี้จับได้แล้ว นะครับมีหลักพยานหลักฐานมาชัดเจนแต่คนจะต้องเข้าใจว่ามันโกง นั่นคือเทคนิคในความลึกซึ้งในการเลือกตั้ง ที่เป็นหลักคิดเพียงหลักวิชาการที่เคยใช้ในอดีตแล้วนำมาใช้ได้ในช่วงการเลือกตั้งที่ผ่านมา มันเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่ลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายในวินาทีสุดท้ายพริบเดียว นะครับพลิกแพ้เป็นชนะขึ้นมาได้คราวนี้เหมือนกัน นะครับคุณเสริมจะตามมองให้ดีนะครับเราเห็นท่าทีของพลเอกประยุทธ์สายตาของพลเอกประยุทธ์เราเห็นท่าทีของกลุ่มเคลื่อนไหวต่างๆที่กำลังลุมกินโต๊ะ จนพรใช้วาทกรรมว่าแม่น้ำร้อยสาย นะครับพี่นกเขาบอกว่า นะครับพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถทำการปฏิรูปประเทศได้ เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ทุกประการหรือเปล่า ผมบอกไว้หมดแล้วว่ามันจะเกิดสิ่งเหล่านี้ แต่อย่างไรก็ตาม หมดหวังหรือยังยังมีทางออกไหมมี ล่าสุดก็ตั้ง นะครับ หลานบิ๊กจิ๋วขึ้นมาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีนะอยู่ที่กระทรวงยุติธรรมก็ลองไปถามดิผู้ช่วยรัฐมนตรีเยอะไปแยะรัฐมนตรีเยอะเราไปถามกลยุทธ์ทางการเมืองเขาดูดิเผื่อเขาจะมีทางออกให้ นะแต่ผมเชื่อว่าทางออกของเขาไม่ประสบความสำเร็จสักคนสักราย การแต่งตั้งที่มีปัจจุบันตั้งใครซะไหม ตั้งเฉพาะพรรคพวกของตัวเองและคนใกล้ชิด เกมมันเป็นแบบนี้สถานการณ์จึงเป็นแบบนี้ นะครับ เลือกแต่เพื่อนฝูงเลือกแต่คนใกล้ชิดตอนนี้เพื่อนฝูงที่เป็นทหารก็ถอยห่าง ฉากเอาไปหมด ไม่ใช้เขาแล้วเพราะว่าไม่ใช่การรัฐประหารก็มาใช้พวกนักการเมืองก็เอาคนใกล้ชิดที่มีกำลังพยายามสนับสนุนยิ่งทำยิ่งเละ ถึงเวลาหรือยังที่ต้องบอกทางออกที่จะแก้ปัญหายังไม่ถึงเวลา นะครับเอาจนถึงที่สุด นะ หุ้นส่วนจะได้เข้าใจว่าเวลาเนี่ย กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ขยับก็ไม่ตื่นเนี่ยนะ <laughs> ขยับก็หลับไม่ลงเนี่ยมันเป็นยังไง นะกว่าคนที่เขาจะคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเขาเตรียมการเขาหนักผ่านสิ่งนี้มาหลายต่อหลายครั้งมากกว่า20 ปี สั่งสมประสบการณ์เรียนรู้ในการแก้ปัญหาทั้งทางตรงและทางอ้อม นะครับในการป้องกันในการแก้ไขปัญหามาจนถึงทุกวันนี้ นะการเมืองก็เหมือนหมากรุก พลเอกประยุทธ์ก็เหมือนม้า นะครับที่ต้องเดินอยู่ในกระดาน แต่ถ้าม้า นะเดินพลาดนะก็เป็นอย่างที่เห็นสถานการณ์ก็จะเป็น negative sum game ตอนนี้ทุกอย่างมันกดดันบีบโควิดก็ระบาด นะครับปรากฏว่าตอนนี้โดนเรื่องวัคซีนก็โดนถล่มหนัก การประชาสัมพันธ์ก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้เพราะฝ่ายประชาสัมพันธ์ไม่มีคุณภาพ นะฮะก็บอกมาแถลงทุกวันทุกวันนี่ก็แถลงทุกวัน ก็ทำแบบนี้ไงมันไม่มีคุณภาพไง ถ้ามีคุณภาพต้องทำอีกอย่างไงแต่ทำยังไงก็ผมบอกไงไปเอายูทูบเบอร์ นะครับในช่อง YouTube ช่องดีๆมาทำในช่อง11ดิก็ยังไม่ทำนะโอเค เรื่องของภูเก็ตที่สร้างปัญหา นะครับ ตอนนี้โอเคพลิกเกมจะขวางไม่ขวางจะพิจารณาอีกรอบหนึ่งยื้อเวลาภูเก็ตออกไปก่อนแล้วแต่จะพิจารณา ตอนนี้ทุกฝ่ายกำลังบีบให้ไล่ออก กำลังหนีบกำลังโดดเดี่ยวใครโดดเดี่ยวพลเอกประยุทธ์ เกมกำลังบีบมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้ใครเป็นคนทำเดินเพราะอะไรมันเดินหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองมันผิดมาตั้งแต่ต้นมันเข้ามามันเหมือนกับอ่างน้ำไหลเข้ามา เข้าอยู่นั้นมันออกไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่คาดการณ์และเตรียมการไว้นะฮะเรียบร้อยมันจะเกิดแบบนี้สถานการณ์จะเป็นแบบนี้ถ้าเดินเกมการเมืองแบบนี้ทางออกของมันจึงมีทางออกเป็นเรื่องไม่ยากแค่เพียงแม่นยำในยุทธศาสตร์ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะถอยไปได้อย่างไร เสียดายวันเวลา กว่าจะฟันฝ่า มาตั้งไกล ผ่านลมและผ่านฝน จนเกือบจะพบตะวันสดใส แล้วทำไม หัวใจ จะหยุดฝัน เธออย่าเพิ่งอ่อนแอ แพ้ไม่ได้แปลว่าจบ สิ่งล้ำค่าที่พบคือประสบการณ์ ไม่มีนักสู้คนไหน ไม่เคยเจ็บปวดร้าวรานรางวัล บางครั้งต้องแลกด้วยน้ำตา
หากเธอล้ม ฉันจะคอยประคอง หากเธอร้องมาร้องไห้ที่ไหล่ฉัน หากเธอลากับวันร้ายร้ายหลับตาทบทวนความฝัน ฝันนั้นยังน่าใฝ่ฝันอยู่หรือไม่
ลองมองย้อนกลับไป ฝันเมื่อวันเริ่มต้น จำได้ไหมไอ้คนที่ดูถูกเธอไว้ ถ้าเธอหมดแรงฝันคนเหล่านั้นคงดูแคลนหัวใจ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้
หากเธอล้ม ฉันจะคอยประคอง หากเธอร้องมาร้องไห้ที่ไหล่ฉัน หากเธอลากับวันร้ายร้ายหลับตาทบทวนความฝัน ฝันนั้นยังน่าใฝ่ฝันอยู่หรือไม่
ลองมองย้อนกลับไป ฝันเมื่อวันเริ่มต้น จำได้ไหมไอ้คนที่ดูถูกเธอไว้ ถ้าเธอหมดแรงฝัน คนเหล่านั้นคงดูแคลนหัวใจ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้ ถ้าเธอหมดแรงฝัน คนเรานั้นคงดูแคลนหัวใจ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้
หากเธอล้ม ฉันจะคอยประคอง หากเธอร้องมาร้องไห้ที่ไหล่ฉัน